ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอซีซั่นสุดสูสีคล็อปชูกี่ทีมลุ้นแชมป์ลีกปีนี้แต้มไม่สูงเจอร์เก้น คล็อปป์ผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลแสดงความเชื่อว่าปัจจุบันมีถึง 8 ทีมที่มีลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีกประจำฤดูกาลนี้แต่ไม่ได้บอกว่าในกลุ่มนั้นมีทีมไหนบ้างลิเวอร์พูลลงเล่นซีซั่นนี้ในฐานะแชมป์เก่าของพรีเมียร์ลีกซึ่งหลายคนก็ยังยกให้พวกเขาเป็นเต็งหนึ่งที่จะได้แชมป์ในซีซั่นนี้แต่ปัจจุบันกลุ่มหัวแถวของตารางคะแนนก็มีแต้มสูสีกันสุดๆโดยลิเวอร์พูลอยู่ในอันดับที่ 3 ในสภาพที่มีคะแนน 17 จากการลงเล่น 8 นัดส่วนจ่าฝูงคือเลสเตอร์ซิตี้ที่เก็บได้ 18 แต้มและในวันอาทิตย์นี้ทั้งคู่ต้องโคจรมาเจอกันเองด้วย หลังจากโดนเจมี่ เรดแนปอดีตแข้งคนดังของลิเวอร์พูลถามว่าเขาคิดว่าตอนนี้มีกี่ทีมที่ได้ลุ้นแชมป์ลีกแล้วนั้นคล็อปก็ตอบว่า 8 ทีมผมคิดยังไงที่การลุ้นแชมป์มันเปิดกว้างนะเหรอผมไม่มีปัญหาอะไรกับเรื่องนั้นเลยผมโอเคกับมันมากๆคล็อปแสดงความเชื่อได้ว่าทีมที่จะได้แชมป์ในฤดูกาลนี้จะไม่ได้มีคะแนนสูงเหมือน 3 ฤดูกาลที่ผ่านมาคือ 100 แต้มในฤดูกาล 2017-2018 98 แต้มในฤดูกาล 2018-2019 และ 99 คะแนนในฤดูกาล 2019-2020 โดยพอเรดแนปจุดประเด็นที่ว่าแค่เก็บได้ 85 แต้มก็อาจจะเพียงพอต่อการได้แชมป์ในซีซั่นนี้แล้วนั้นคล็อปก็ตอบว่าขอโทษที่ต้องพูดตรงไปตรงมานะเจมี่แต่ตอนนี้ผมไม่สนใจกับเรื่องนั้นแม้แต่นิดเดียวยังไงซะมันก็ดูเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วที่จะมีคนเก็บได้ 100 แต้มหรือประมาณนั้นมีคนคิดว่าจะมีทีมทำอย่างนั้นได้ในฤดูกาลแบบนี้เนี่ยนะฤดูกาลที่แข่งกันน้อยกว่าซีซั่นก่อนๆตั้ง 4 สัปดาห์เหรอฤดูกาลที่มีเวลาเตะน้อยลงแต่ยังต้องลงเล่นในจำนวนนัดที่เท่าเดิมเนี่ยนะผมไม่คิดว่ามันจะเป็นไปได้หรอกแค่ทำให้ได้ 87 แต้มยังดูแทบไม่มีหวังเลยด้วยซ้ำ กุนซือชาวเยอรมันเสริมว่าถ้าฤดูกาลนี้ทีมของตนได้แชมป์มันก็อาจจะเป็นความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่กว่าเมื่อซีซั่นก่อนด้วย ถ้าเราได้แชมป์ในซีซั่นนี้มันก็จะเป็นความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่มากๆบางทีอาจจะยิ่งใหญ่กว่าครั้งก่อนด้วยซ้ำนี่แหละที่ทำให้ผมรักพรีเมียร์ลีกมันมีทีมที่มีลุ้นแชมป์หลายทีมเราเริ่มต้นฤดูกาลกันได้ไม่เลวเลย จริงอยู่ว่ามันมีเกมที่พิเศษไปนิดหน่อยในตอนที่เจอกับแอสตันวิลล่าซึ่งลิเวอร์พูลแพ้ 2-7 แต่บางทีเราอาจจะต้องการเกมแบบนั้นก็ได้เราใช้มันเป็นประโยชน์กับเราได้ส่วนเกมกับเลสเตอร์ในวันอาทิตย์นี้ก็มารอดูกันดีกว่าว่าสุดท้ายแล้วมันจะเป็นยังไง เจมี่ คาร์ราเกอร์ตำนานลิเวอร์พูลเชื่อว่าเหล่าสตาร์หงแดงจะต้องใช้เวลาปรับตัวอีกสักระยะเพื่อทำความคุ้นเคยกับ AXA Training Center สนามซ้อมแห่งใหม่มูลค่า 50 ล้านปอนด์คาร์ราเกอร์ยกย่องลิเวอร์พูลกับการลงทุนในครั้งนี้แม้รู้สึกว่าในเรื่องของประวัติศาสตร์และบรรยากาศที่เป็นมนต์เสน่ห์ของเมลวูดเป็นเรื่องยากที่จะทำได้เหมือนเดิมหรือต้องใช้เวลาอีกนานกว่าจะทำได้อีกครั้งเจอร์เก้น คล็อปป์และลูกทีมได้เข้าไปใช้งานสนามซ้อมแห่งใหม่ที่เคิร์กบีมาตั้งแต่เมื่อวันอังคารที่ผ่านมา และจะมีสมาชิกจากทีมชุดใหญ่ลงซ้อมแบบเต็มทีมหลังหมดโปรแกรมทีมชาติในสัปดาห์นี้มันไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะนำบรรยากาศแบบเดิมกลับมาสู่ทีมเนื่องจากมีการลงทุนไปมากที่เมลวูดในแง่ของความทรงจำห้องแต่งตัวการจัดเตรียมและวิธีการดำเนินการในเรื่องต่างๆคาร์ราเกอร์กล่าวกับลิเวอร์พูลเอโค มันแตกต่างออกไปมันจะต้องใช้เวลาสักระยะเพื่อทำความคุ้นเคยและสร้างประวัติศาสตร์ขึ้นมาอีกครั้งมันก็คล้ายๆกับทีมที่ย้ายไปสนามแห่งใหม่มันยังคงเป็นสนามของเราแต่มันยากแสดงออกมาเป็นคำพูดมันเกี่ยวกับความรู้สึกว่าคุณรู้สึกอย่างไร มันให้ความรู้สึกเหมือนอยู่บ้านใครที่ไม่ได้อยู่เมลวูดมานานจะไม่มีวันเข้าใจความรู้สึกเท่ากับคนที่อยู่มานาน ลิเวอร์พูลมีความทรงจำกับเมลวูดมานานร่วมครึ่งทศวรรษผ่านประวัติศาสตร์ร่วมกับ2ปรมาจารย์บิลแชงลีย์และบ๊อบเพสลีย์ผู้ปลุกปั้นสโมสรให้กลายเป็นยอดทีมที่น่าเกรงขามที่สุดทีมหนึ่งของโลก แมนยูและลิเวอร์พูลระวังโอเว่นเจิมฟันธงพรีเมียร์ลีกทุกคู่ ไมเคิ่ล โอเว่นอดีตกองหน้าทีมชาติอังกฤษมั่นใจว่าทั้งลิเวอร์พูลและแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอดีต2ต้นสังกัดจะเก็บ3คะแนนเต็มได้ไม่ยากในเกมพรีเมียร์ลีกนัดสุดสัปดาห์นี้ โอเว่นแสดงความเห็นผ่านเบตวิกเตอร์ถึงเกมที่ลิเวอร์พูลจะเปิดรังแอนฟิลด์ต้อนรับการมาเยือนของเลสเตอร์ซิตี้วันอาทิตย์ที่ 22 พฤศจิกายนนี้ว่าอย่างที่พวกเราทุกคนรู้ลิเวอร์พูลจะต้องลงเล่นเกมนี้โดยที่นักเตะสำคัญบางรายหายไปแต่สิ่งหนึ่งในแง่ดีคือการก้าวขึ้นมาของดิโอโก้โชต้าเขาอยู่ในฟอร์มที่สุดยอดไม่น่าเชื่อและจะมีบทบาทสำคัญอีกครั้ง ส่วนเกมแมนยูไนเต็ดเปิดบ้านต้อนรับเวสต์บรอมวิชอัลเบียนวันเสาร์นี้โอเว่นแสดงทัศนะว่าเวสต์บรอมวิชมาเล่นเกมนี้หลังมีผลงานแย่ต่อเนื่องนอกจากที่พวกเขายิงเชลซี3ประตูก็ไม่ได้มีนัดไหนที่ดูดีเลยในเกมรับขณะที่เกมรุกก็ย่ำแย่ส่วนยูไนเต็ดแม้ยังมีผลงานไม่คงเส้นคงวาแต่ผมเชื่อว่าเกมนี้พวกเขาจะชนะสบายทัศนะของโอเว่นวันเสาร์ที่ 21 พฤศจิกายนนิวคาสเซิลแพ้เชลซี 1-2 แอสตันวิลล่าเสมอไบรตัน 1-1 สเปอร์แพ้แมนซิตี้ 1-2 แมนยูไนเต็ดชนะเวสต์บรอมวิช 2-0 วันอาทิตย์ที่ 22 พฤศจิกายนฟูแล่มแพ้เอเวอร์ตัน 1-3 เชฟฟิลด์ยูไนเต็ดเสมอเวสต์แฮม 1-1 ลีดแพ้อาร์เซนอล 1-2 ลิเวอร์พูลชนะเลสเตอร์ 3-1 วันจันทร์ที่ 23 พฤศจิกายนเบอร์ลี่เสมอคริสตัลพาเลซ 0-0 วูฟเสมอเซาท์แฮมป์ตัน 1-1 อดีตโค้ชเคยยกโชต้าเป็นทายาทโรนัลโดฮอร์เก้ซิเมาอดีตโค้ชของดิโก้โชต้าระบุตนเคยบอกตั้งแต่หลายปีก่อนว่าดิโก้โชต้าเก่งเข้าขั้นเป็นทายาทของคริสเตียโนโรนัลโดได้พร้อมบอกว่าโชต้าถึงขั้นเซฟบทความที่ตนเคยพูดแบบนั้นเอาไว้ด้วย โชต้าเริ่มเล่นฟุตบอลอาชีพกับปาสกอตเดอเฟเรล่าทีมในโปรตุเกสเมื่อปี 2014 ซึ่งตอนนั้นเองที่ทำให้เขาได้ร่วมงานกับซีเมาและดาวเตะเลือดฝอยทองก็ฉายแววเด่นจนได้ย้ายไปอยู่กับแอตเลติโกมาดริดในปี 2016 ก่อนที่ล่าสุดเขาจะมาอยู่กับลิเวอร์พูลและกำลังทำผลงานได้โดดเด่นจนยิงไปแล้ว 7 ประตูจากการลงเล่น 11 นัดในทุกรายการ ซีเมาให้สัมภาษณ์กับเดียแอตเลติกสื่อกีฬาชั้นนำว่าไม่มีใครหรอกที่ทำผลงานได้ดีแบบที่โชต้ากำลังทำอยู่ได้ในตอนนี้โดยที่ไม่มีความทะเยอทะยานตามไปด้วยตอนที่เขาเซ็นสัญญากับปอร์โต้นะผมเคยให้สัมภาษณ์กับเว็บไซต์ภาษาโปรตุเกสเลยว่าสำหรับผมแล้วโชต้าจะเป็นทายาทของคริสเตียโนโรนัลโด ใช่สำหรับตอนนั้นแล้วมันถือเป็นการพูดที่อาจจะฟังดูใหญ่โตเกินไปนิดเพราะว่าโชต้าเพิ่งเล่นให้กับปากอสเท่านั้นและไม่เคยมีช่วงเวลาที่ดีกับแอตเลติโกมาดริดเลยตอนที่โชต้าเซ็นสัญญากับลิเวอร์พูลผมได้ส่งข้อความแสดงความยินดีไปให้เขาในอีก5วินาทีต่อมาเขาตอบกลับมาด้วยลิงก์ของบทความอันเก่าที่เกี่ยวกับเขาและโรนัลโดมันเป็นสิ่งแรกที่เขาส่งมาให้ผมเขาคงเก็บลิงก์เอาไว้ตั้งนานแล้วแน่ๆมันยอดเยี่ยมมากๆเขาไม่เคยลืมมันเลย ลีดส์ยูไนเต็ดสโมสรในพรีเมียร์ลีกอังกฤษเล็งดึงตัวสตีเว่นเจอร์ราร์ดนายใหญ่ของเรนเจอร์นั่งเก้าอี้กุนซือหากมาเซโลบิเอลซาตัดสินใจอำลาทีม นายใหญ่ชาวอาร์เจนตินาเข้ารับตำแหน่งผู้จัดการทีมยูงทองเมื่อปี 2018 พร้อมกับพาทีมเลื่อนชั้นสู่ลีกสูงสุดแดนผู้ดีซีซั่นนี้พร้อมกับพาทีมเล่นได้อย่างน่าตื่นตาตื่นใจ อย่างไรก็ตามบิเอลซามีสัญญากับทีมจนถึงซัมเมอร์ปี 2021 เท่านั้นแม้ที่ผ่านมาจะมีการพูดถึงเรื่องการต่อสัญญาใหม่แต่ยังไม่มีการประกาศออกมาอย่างเป็นทางการซึ่งคาดกันว่าบิเอลซาจะรอดูผลงานของทีมในซีซั่นนี้ก่อน ล่าสุดทางฟุตบอลอินไซเดอร์รายงานว่าลีดมองทุกความเป็นไปได้ที่จะเกิดขึ้นโดยมองหาตัวแทนในกรณีที่บิเอลซาเลือกอำลาทีมโดยล็อกเป้าไปที่เจอราร์ดที่กำลังไปได้ดีที่สกอตแลนด์อดีตกัปตันทีมหงแดงพาเรนเจอร์โชว์ฟอร์มอย่างยอดเยี่ยมในปีนี้ด้วยการนำเป็นจ่าฝูงของตารางคะแนนพรีเมียร์ชิพสกอตแลนด์โดยทิ้งห่างเซลติกคู่ปรับทีมสำคัญไกลถึง9แต้มแม้จะแข่งมากกว่าอยู่2เกมโดยนัดล่าสุดก่อนเบรกทีมชาติพาทีมถล่มฮามิลตันยับเยิน 8-0 ใครคือผู้ท้าชิงตัวจริงขอขอบคุณบทความจากบอบูสุดสัปดาห์นี้ศึกพรีเมียร์ลีกสโมสรแข้งอันดับหนึ่งสุดสัปดาห์นี้ศึกพรีเมียร์ลีกสมรภูมิแข้งอันดับหนึ่งของเมืองมนุษย์จะกลับมาเซิ้งแข้งกันอีกครั้งหลังจากเบรกให้นักเตะทีมชาติต่างๆเดินทางไปผจญภัยกับเชื้อโควิด -19 มาตลอดสัปดาห์ สถานการณ์ล่าสุดเลสเตอร์ซิตี้ผงาดขึ้นนำเป็นจ่าฝูงตามมาด้วยท็อตแนมฮอตสเปอร์ที่มีผลต่างประตูได้เสียดีกว่าทีมอันดับ3อย่างลิเวอร์พูลขณะที่เซาท์แฮมป์ตันอยู่ในอันดับที่4เชลซีอันดับ5แอสตันวิลล่าอันดับ6และจ่าฝูงจาก5นัดแรกอย่างเอเวอร์ตันกระเด็นตกลงไปอยู่ในอันดับที่7ของตารางแล้ว ส่วนอีก2ทีมระดับพญายักษ์อย่างอาร์เซนอลและแมนยูไนเต็ดยังขับเคี่ยวแย่งอันดับ10ของตารางกันอย่างเมามันกันอยู่เลยสำหรับตัวเต็งในสายตาของบรรดานายบอลแมนซิตี้กลับมาเป็นเต็งหนึ่งที่จะคว้าแชมป์ในฤดูกาลนี้แม้ทีมเรือใบจะยังล่องลอยอยู่ในอันดับ10ก็ตามเหตุเพราะพลพรรคหงแดงประสบปัญหานักเตะบาดเจ็บกันระนาวจนก่อให้เกิดความไม่น่าไว้วางใจในระยะยาวอย่างไรก็ตามในสายตาที่ทั้งสั้นและยาวในเบ้าด้วยกันของคอลัมนิสต์ลูกหนังผู้มีอาการทางจิตเล็กน้อยอย่างผมแชมป์เก่าอย่างลิเวอร์พูลยังคงเป็นเต็งหนึ่งอยู่ดีด้วยมาตรฐานและประสบการณ์อันสูงส่งกว่าชาวบ้านการปราศจากปรากำลังตัวหลักอย่างเฟอร์กิลฟันไดกับโจโกเมสไปตลอดทั้งซีซั่นอาจทำให้ประสิทธิภาพของเครื่องจักรสีแดงตกลงไปในระยะยาวก็จริงแต่ถึงตอนนี้ผมก็ยังมองไม่เห็นทีมใดที่โดดเด่นเหนือกว่าแชมป์เก่าอย่างคมชัดลึกสักเท่าไหร่ การแข่งแย่งแข่งขันห้ำหั่นเชือดเฉือนแชมป์พรีเมียร์ลีกในช่วงที่ผู้ชมยังไม่รับอนุญาตให้กลับคืนสู่สังเวียนแข้งจึงเปิดกว้างพอๆกับมองยากยิ่งนักว่าสุดท้ายแล้วทีมใดจะพุ่งทะยานเข้าเส้นชัยเป็นอันดับแรกว่าและมาดูพลางวิเคราะห์กันไปเลยดีกว่าครับว่าฤดูกาลนี้ใครคือผู้ท้าชิงตัวจริงของลิเวอร์พูลเลสเตอร์ซิตี้มาในแนวเดียวกับเมื่อฤดูกาลที่แล้วเลยสำหรับจิ้งจอกสยามจากการทำงานของแบรนแดน ร็อดเจอร์คือเร็วแรงแบบทะลุโลกันในช่วงต้นๆฤดูกาลซีซั่นก่อนเลสเตอร์ก็มาแรงแบบนี้แหละสามารถสร้างความรำคาญใจให้พญาหงส์ในช่วงครึ่งแรกของฤดูกาลก่อนเครื่องจะแผ่วลงไปแบบฮวบฮาบในครึ่งหลังแถมยังแผ่วต่อเนื่องแบบไม่มีฟื้น สุดท้ายโดนถีบกระเด็นหลุดจากท็อปโฟร์ การเสียผู้เล่นสำคัญอย่างเบนชิเวลเหมือนจะไม่ส่งผลกระทบอะไรมากนักมิเท่านั้นเจมี่วาร์ดี้ก็กลับมาสำแดงเดชในการถล่มตาข่ายอีกครั้งนักเตะชุดนี้ของเลสเตอร์เล่นด้วยกันมา2ฤดูกาลแล้วประสบการณ์มากขึ้นอีก1ปีแถมยังได้รับบทเรียนอันแสบสันดูดากจากเมื่อฤดูกาลที่แล้วอีกแต่ด้วยข้อจำกัดของผู้เล่นและขนาดทีมที่เล็กกว่าเมื่อต้องบดบี้กันไปในระยะยาวมันคงเป็นเรื่องยากที่พลวัตไซมิดฟ็อกจะสถาปนาตัวเองเป็นผู้ท้าชิงแบบเต็มตัว เอเวอร์ตันเปิดฉากอย่างเร้าใจเมื่อคาร์โลอันเชลติค้นพบ11ตัวจริงที่ลงตัวและเหมาะสมที่สุดอย่างรวดเร็ว การมาของฮาเมสโรดริเกสสร้างความแตกต่างให้ทีมลูกอมพลางเพิ่มมิติในเกมรุกมากขึ้น โดมินิก คาเวิร์ตเลวินก็แปลงร่างจากสากกระเบือเคลื่อนที่เป็นหัวหอกมหาปลัย เมื่อบวกกับมันสมองของพี่แจ้เอเวอร์ตันพุ่งเข้าชนและวิ่งเข้าใส่ชัยชนะ4นัดรวด แต่สิ่งที่เราเห็นก็คือเอเวอร์ตันไม่ได้รับอนุญาตให้ขาดผู้เล่นตัวจริงไปแม้แต่ตำแหน่งเดียวเพราะอะไรที่วางอยู่บนม้านั่งสำรองไม่สามารถทดแทนสิ่งที่ขาดหายไปได้อย่างแนบเนียนหลักฐานคือการขาดริชาร์ลิซอนไปแค่คนเดียวเอเวอร์ตันยังไม่ชนะใครมีหนำยังคู่แข่งจับทางได้อีกต่างหากว่าถ้าอยากจะหยุดพวกเขาก็ต้องหยุดฮาเมสเพราะหากหยุดได้ก็เท่ากับตัดท่อน้ำเลี้ยงไปถึงหัวหอกเจ้าเวหาที่เพื่อนร่วมทีมเรียกสั้นๆว่าดอม จึงพอจะสรุปได้ว่าเอเวอร์ตันเหมือนเคาะหมาให้กะลาดีใจยังไม่ใช่ทีมพร้อมที่จะลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีกในฤดูกาลนี้แต่ถือว่าประสบความสำเร็จตรงที่คว้าแชมป์จ่าฝูง5นัดแรกให้เหล่าสาวกกระชุ่มกระชวยไปแล้ว สเปอร์ตอนพลาดท่าพ่ายแพ้เอเวอร์ตันในเกมเปิดฤดูกาลกรีดตูดสาบานว่าผมมองไม่เห็นความน่าเกรงขามของสเปอร์ชุดนี้เลยนะครับขอบอกแต่ด้วยขนาดของทีมใหญ่และยาวขึ้นแถมด้วยผู้เล่นระดับคุณภาพที่มากขึ้นฟอร์มการเล่นของพวกเขาเริ่มกระเตื้องขึ้นตามลำดับโดยเฉพาะอย่างยิ่งฟอร์มการเล่นอันดุดันและจัดจ้านยิ่งกว่าเคี้ยวพริกขี้หนู200เม็ดก่อนลงสนามของแฮร์รี่เคนและซนฮึงมินที่สำคัญเหนือสิ่งอื่นใดคือคลับไก่มีความเป็น match winner มากขึ้นโดยมันมาพร้อมกับผู้จัดการทีมที่มากบารมีอย่างโชเซ่มูรินโญ่สเปอร์ทำคะแนนหล่นหายอย่างน่าเสียดายไป4แต้มจากเกมที่เสมอนิวคาสเซิล1-1และเสมอเวสต์แฮม3-3แบบดวงสวยโคตรๆกระนั้นสามารถเอาคืนได้จากชัยชนะเหนือเบิร์นลีย์และเวสต์แฮมที่ตัวเองเล่นไม่ค่อยใช้ไหลและน่าจะเสมอคู่แข่งซึ่งถือว่าวัดวากันไปเป็นที่เรียบร้อย ส่วนการบุกไประเบิดถังขี้ที่โอลด์แทรฟฟอร์ดก็ยังเป็นภาพหลอนติดตา อย่างน้อยพวกเขาก็แสดงให้เห็นถึงคุณสมบัติของทีมที่จะประสบความสำเร็จ แถมยิ่งเอาชนะคู่แข่งแบบนี้ได้มากเท่าไหร่ มันก็จะยิ่งมีความเชื่อมั่นในตัวเองเพิ่มมากยิ่งขึ้นเท่านั้นทว่าบททดสอบที่หนักหนาสาหัสกำลังสยะยิ้มสยดสยองพลางรออยู่ข้างหน้า เพราะอีก 3 นัดต่อไปในพรีเมียร์ลีกก็คือการเจอกับแมนซิตี้ เชลซี และอาร์เซนอล ผมเชื่อลึกๆว่าท็อตแนมฮอตสเปอร์คือหนึ่งในผู้ท้าชิงตัวจริงของลิเวอร์พูลแม้นโชเซ่ มูรินโญ่จะเพิ่งให้สัมภาษณ์แบบออกตัวเพื่อลดความกดดันให้ลูกทีมตัวเองเมื่อวันก่อนประมาณว่า เจอร์เก้น คล็อปป์ใช้เวลาสร้างทีมนานกว่า 4 ปีกว่าจะประสบความสำเร็จ เพราะฉะนั้นคงเป็นเรื่องยากที่สเปอร์จะประสบความสำเร็จภายในเวลาแค่ 1 ปีหรือ 2 ปี นะ เชลซีแม้จะเป็นทีมที่เสริมทัพก่อนตลาดปิดได้อย่างน่าตื่นตาและตื่นใจมากที่สุด แต่สิงห์บลูกลับพุ่งออกจากจุดสตาร์ทแบบกระท่อนกระแท่นซะอย่างนั้น เข้าใจว่าน่าจะเพราะยังอยู่ระหว่างการผสมผสานผู้เล่นใหม่และผู้เล่นเก่าให้เข้ากันซะมากกว่า ติโมแวร์เนอร์จึงคลำหาประตูไม่เจอในช่วงแรก แถมไอ้หนูมหัศจรรย์อย่างไคฮาแวสก็ยังปรับตัวให้กลมกลืนกับความ hardcore ของพรีเมียร์ลีกไม่สำเร็จจนแผลงฤทธิ์ไม่ออก จุดอ่อนสำคัญที่ชัดเจนที่สุดคือนายทวารอย่างเกป้า ซึ่งยังดีที่เบื้องบนไหวตัวทันด้วยการซื้อเมนดี้มาเฝ้าเสาแทน ว่าแล้วก็ต้องชื่นชมแฟรงค์แลมพาร์ดที่เลือกแก้ไขคือการหยุดเลือดของตัวเองเป็นอันดับแรก เพื่อลดการเสียประตูให้น้อยลงไป หลังจากนั้นผลงานที่โสภาก็เริ่มตามมา นับตั้งแต่บุกไปเสมอแมนยูไนเต็ด 0-0 ที่โอลด์แทรฟฟอร์ด เชลซีบุกถล่มเบอร์ลี่ 3-0 ก่อนกระซวกเชฟฟิลด์ยูไนเต็ด 4-1 ขณะที่ติโมแวร์เนอร์เริ่มผลิตประตูได้อย่างต่อเนื่อง พร้อมการปรากฏตัวของดาวเตะที่เป็นความหวังใหม่อย่างฮาคิมซีกไปไปมาๆจึงตามหลังจ่าฝูงอยู่แค่ 3 แต้มเท่านั้นเองแมนซิตี้ถามว่าทำไมสำนักพนันอย่างถูกกฎหมายของอังกฤษยังถึงเชื่อมั่นในแมนซิตี้แน่นอนว่าขนาดของทีมที่ยาวและใหญ่แถมขนาดอาจเพิ่มมากขึ้นจากความมั่งคั่งของราชันแห่งทะเลทรายในช่วงตลาดหน้าหนาวที่สำคัญคือพวกเขามียอดกุนซืออย่างเป๊ป กวาร์ดิโอลาแมนซิตี้เป็นทีมที่เน้นการครองบอลเป็นสำคัญพวกเขาคือทีมที่ต่อบอลและทำชิ่งได้อย่างแม่นยำที่สุดในพรีเมียร์ลีกแต่สิ่งที่ขาดหายไปในช่วง 2 ปีนี้คือประสิทธิภาพในเกมรุกไม่เฉียบคมและเด็ดขาดแถมใช้โอกาสในการทะลวงตาข่ายอย่างสิ้นเปลืองไปหน่อยขณะเดียวกับที่เกมรับยังคงพบรอยรั่วสามารถเสียประตูแบบไม่มีเหตุผลและไม่ต้องการความเข้าใจตลอดเวลายังไม่จบเพียงเท่านั้นเพราะท่านผู้ชมทางบ้านอย่างผมยังพบว่าพวกเขาฝากความหวังไว้กับเควิน เดอบรอยน์มากเกินไป อย่างไรก็ตามหากดูศักยภาพของผู้เล่นและผู้จัดการทีมรวมถึงประสบการณ์ในการลุ้นแชมป์และความร่ำรวยของท่านชีคประกอบกับการไม่ค่อยสมบูรณ์นักของลิเวอร์พูลในฤดูกาลนี้ที่เส้นทางยังเหลืออีกยาวไกลจึงไม่อาจมองข้ามแมนซิตี้ อาร์เซนอลกับแมนยูไนเต็ดถึงแม้นาทีนี้จะอยู่ครึ่งล่างของตารางทั้งคู่แต่แต้มยังไม่ได้ถูกทิ้งห่างอย่างน่าเกลียดมากเกินไปอันดับ 14 อย่างแมนยูไนเต็ดตามหลังจ่าฝูงอยู่ 8 แต้มโดยแข่งน้อยกว่า 1 นัดหากเก็บ 3 แต้มในนัดตกค้างได้สำเร็จก็จะเหลือ 5 แต้ม ซึ่งในทางทฤษฎียังถือว่าพอมีลุ้นเล็กๆ ปัญหาคือพวกเขาถูกสาปให้อยู่กับวงจรอุบาทแบบ 3 วันดี 4 วันไข้ ทั้งที่คุณภาพผู้เล่นก็ไม่ได้บัดซบอะไรสักหน่อย แทบไม่ต่างจากอาร์เซนอล ในสายตาของผู้สังเกตการณ์อย่างผม มิเกล อาร์เตต้าจัดเป็นกุนซือผู้มากฝีมือและแชมป์ FA ครับเมื่อฤดูกาลที่แล้ว คือบทพิสูจน์ ทีมปืนโตแพ้แมนซิตี้ก่อนแพ้เลสเตอร์แบบคาบ้าน แล้วบุกไปเหยียบจมูกแมนยูไนเต็ดถึงถิ่น แต่นัดต่อมาดันแพ้แอสตันวิลล่าแบบคาบ้านซะอย่างนั้น บางทีกุนซือที่มีชื่อเล่นว่าอาร์ตอาจต้องลดอีโก้ของตัวเองลงบ้าง แล้วนึกถึงปริศนาธรรมที่กุนซือระดับบรมครูคนเก่า อย่างอาร์แซนเวนเกอร์ทิ้งเอาไว้ให้เป็นแง่คิด ถ้าคุณชอบดูฟุตบอล คุณก็ต้องชอบดูโอซิล หากชอบใจคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ